มินนี่ G.I-DLE เสิร์ฟความน่ารักเผยของดีเมืองไทยที่กลับมาต้องไปทำตลอด ฝาก NEVERLAND ชาวไทย support มินนี่ POP Up Store HER เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสดใสสุดๆ เมื่อมินนี่นิชายนตรรักหรือมินนี่ G.I-DLE ศิลปินสาวชาวไทยที่โด่งดังไกลระดับโลก ได้ปรากฏตัวในงาน 3CE Dream in Cashmere in BKK เปิดตัว 3CE Cashmere Hug Lipstick ณ ลานพาร์คพารากอน ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ซึ่งมีเหล่าเนเวอร์แลนด์มารอเชียร์และส่งกำลังใจให้ศิลปินสาวกันอย่างล้นหลาม โดยมินนี่ได้กล่าวความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ว่า อันดับแรกมินนี่ก็ดีใจและเป็นเกียรติมากมากที่ทางแบรนด์ 3CE ให้เกียรติมินนี่มาร่วมงานในวันนี้ และดีใจมากๆที่ได้เจอแอร์และก็รักทุกคนไม่คิดว่าทุกคนจะมาหามินนี่กันเยอะขนาดนี้ พร้อมกันนี้มินนี่ยังได้เผยถึงกระแสตอบรับที่ดีของมินิอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า Her อีกว่า ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนชอบโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ที่มินนี่ตั้งใจทำมากๆ รอบนี้จริงๆมินนี่มาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วมาโปรโมทโซโล่อัลบั้มที่เมืองไทย ก็หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ลองไปฟังได้อัลบั้ม Her เป็นโซโล่อัลบั้มแรกที่มินนี่ตั้งใจทำ อีกทั้งมินนี่ยังถามแฟนๆอีกว่า เต้นกันหรือยังคะเดี๋ยวจะรอดูหนูก็เช็ค feedback ตลอด feedback ดีมากอยากให้เนเวอร์แลนด์ไทยมาเต้นกันเยอะๆ และยังมี pop-up store ด้วยใครที่ยังไม่ได้แวะไปก็แวะไปชมกันได้มีจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เมื่อถามว่าถ้ามีเวลาว่างอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม มินนี่เผยว่า ความจริงรอบนี้ยังไม่ได้ทำหนึ่งอย่างยังไม่ได้ไปนวดเลยอะปกติหนูกลับมาทุกครั้งจะต้องหาเวลาไปนวด แต่รอบนี้ยุ่งมากก็เลยไม่ได้ไปนวดก็อยากไปนวดมีหมอนวดเจ้าประจำแต่ขออุบไว้ก่อนก็ยังโชคดีที่มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับที่บ้านแล้ว วันนี้ครอบครัวมาด้วยแต่ไม่บอกว่าอยู่ไหน หัวเราะ สุดท้ายมินนี่ก็ได้ฝากแฟนๆเนเวอร์แลนด์ชาวไทยทุกคนนะว่า มินนี่เพิ่งปล่อยโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ชื่อว่า Her ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ไปติดตามกันได้มีทั้งหมด 7 เพลงมินนี่มีส่วนในการ produce ทุกๆ เพลงเลยแล้วก็ตั้งใจใส่ใจในทุกๆ รายละเอียดมีส่วนร่วมในการคิดตั้งแต่คอนเซปต์จนถึงทุกๆ อย่างเลย ก็อยากให้ไปฟังกันได้ค่ะ